อ่าครับเดี๋ยวมาดูกันโอเคเป็นพระเนื้อดินนะครับ เดี๋ยวดูกันไกลๆก่อนเออดูใกล้ไม่ชัด เป็นพระเนื้อดินนะครับ นะแกะเอาให้ดูกัน นี่เป็นของสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จองค์เล็กนะครับนิ้วเท่านิ้วโป้งครับโอเค นิ้วโป้งเลยนิ้วโป้งผมเลยนะฮะเท่านิ้วโป้งเลยถือว่าเล็กครับเล็กสมเด็จเล็ก โอ้โหตัวหนังสือมีอยู่ด้านหลังครับวัดปัจฉิม ไม่เคยได้ยินนะวัดปัจฉิม วัด วัดปัจฉิมนะ เป็นสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จองค์เล็กนะครับ ราคานี้ยังไม่ถือว่าไม่สูงไม่สูงครับไม่สูง น่าจะไม่ถึงร้อยนะครับไม่ถึงร้อย ตามโต๊ะผ้าตามอะไรน่าจะเยอะอยู่นะเพราะผมเห็นผ่านตามาเยอะเหมือนกันสมเด็จรุ่นนี้นะแบบนี้นะฮะ ถ้าถึงเรื่องความเก่าไม่เก่านี่ไม่ทราบผมไม่ไม่ขอไม่ขอพูดแล้วกันเพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเก่าอยู่มั้ง วัดปัจฉิมเป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดินแล้วก็ผงพุทธคุณนั่นแหละครับเป็นผงพุทธคุณน่าจะมี <coughs> มันจะมีมวลสารเยอะอยู่ นะฮะ นะฮะมวลสารอยู่ดำๆเนี่ย เป็นจุดเป็นจุดนะครับน่าจะเป็นพวกมวลสารเป็นผงพุทธคุณนะครับ ยังถือว่าสวยครับสวย ถือว่าสวยครับ นี่ผมเหมามานะครับผมเหมามาสามสี่องค์นะครับ ผมก็จะให้ราคาอยู่ที่หลักสิบหลักร้อยนะครับน่าจะไม่ถึงร้อย นะก็อยู่แปดสิบเก้าสิบนะ ว่าผมเหมารวมมาเลย สามสี่องค์ผมได้มาสามสี่องค์ก็เหมาเขาไปสามร้อยบาท มีผ้าก็ตามเนื้อตามผ้านะครับ เอามาลองใช้ดูครับมาลองดู มีไว้ไม่จนนะครับกันไว้พระพระเครื่องนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ศรัทธาในพระเครื่องมากนะครับ เป็นคนที่เชื่อนะครับเชื่อในเรื่องของพระเครื่องนะครับ ก็เลยต้อง เป็นคนที่ชอบสะสมพระอยู่แล้วนะครับ มีไว้รู้สึกดีครับดีจริงๆครับมีไว้ ดีจริงๆขนลุกอยู่ตลอดเวลาเลย <laughs> แต่ก่อนนี้ไม่ไม่มีอะไรนะ ทุกวันนี้มีโชคมีลาภนะครับสะสมพระมา บูชาพระเครื่องมาเรื่อยๆนี่ก็ฝันเห็นนั่นฝันเห็นนี่เป็นตัวเลขเป็นอะไรนะ น่าจะเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับผมก็เลยศรัทธากับพระเรื่อยมาเลย แต่ก่อนนี้ไม่ขึ้นคอไม่อะไรนะครับ ขึ้นคอแล้วขอเขานะครับขอเขาขอเขาอย่าไปขอมากครับขอเล็กๆน้อยๆมันได้ครับได้จริงๆนะครับ ผมก็เลยเริ่มเชื่อมาเรื่อยๆเลยเริ่มเชื่อเริ่มเชื่อมา อันนี้จะเป็นขอบที่อยู่ในกรอบนะครับเป็นเป็นยาง แผ่นโฟมที่กันไว้นี่ครับวัดปัจฉิมนะครับ พระสะสมนะครับเก็บสะสมไว้นะเอามาลองใช้ดูครับ ลองขอท่านดูเผื่อท่านให้โชคให้ลาภหน่อย สวยครับสภาพเท่านิ้วโป้งนะครับขนาดเล็กนะครับ สภาพข้างหน้ายังถือว่าสวย น่าจะเก่านะครับน่าจะประมาณสักสิบปียี่สิบปีได้นะครับยี่สิบปีนี่น่าจะได้ ยี่สิบกว่าปีน่าจะได้ครับโอเคครับ